โอ้ยฝนตก ตกทั้งวันทั้งคืนในฝนนี่ มาหาหมอประจำตัวหน่อยจ้าทุกคน วันนั้นที่ไปห้องฉุกเฉินมาใช่ไหมทุกคน แล้วเขาก็ส่งกลับมาหาหมอประจำตัว เราก็จะไปหาหมอประจำตัวจ้ะ มีนัดกับหมอด้วยจ้ะ
อืมกลับมาแล้วทุกคนไปหาหมอมาใช่ไหมก็แบบว่า เอ่อ ช่วงขากลับฝนมันตกไงทุกคนเลยไม่ได้ถ่ายเนาะก็คือ ไป จำได้ไหมว่าเราไปฉุกเฉินมาทุกคนคือเราไม่ได้อยากเล่า detail เรื่องการเจ็บป่วยให้ว่าเป็นอะไรให้ทุกคนได้ฟังนะแค่รู้ว่าเราไปเอ่อเอ่อไปฉุกเฉินมาก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็เอ่อแล้วทีนี้เอ่อที่ที่ฉุกเฉินเนี่ยเขาส่งมาที่อนามัยใกล้บ้านเนาะก็วันนี้ก็มีนัดกับหมอก็เลยไปหาหมอเพิ่มนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้นะอยากจะบอกว่าเอ่อ ฟังภาษาคุณหมอยากมากคือศัพท์ของหมอมันยากอยู่แล้วไงทุกคนแล้วเราต้องใช้ภาษาซึ่งภาษาเราก็ไม่ได้แบบเก่งมากแต่เราทุกครั้งเราไปเราก็เข้าใจหมอนะนะเข้าใจที่คุณหมอได้พูดแต่วันนี้รู้สึกว่าสมองตัวเองเนี่ยไม่สั่งงานเลย <laughs> แต่ก็รู้เออก็คือโดยรวมแล้วก็คือแบบว่าเออจริงๆวันนี้จะต้องเจาะเลือดแต่เขาไม่ได้บอกเราก่อนนะเราก็เลยแบบกินข้าวไปซะอิ่มเลยเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอ่อ พรุ่งนี้วันพุธ พฤหัสศุกร์สามวันเนี้ยที่จะต้องไปเจาะเลือดเพิ่มเจาะเลือดก็คือต้องอดอาหารตั้งแต่คืนนี้หลังสองทุ่มต้องอดอาหารแล้วใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อจะไปตรวจอะไรรู้ไหมโลหิตจางทุกคนโลหิตจางเราบอกแล้วเราเป็นโลหิตจางแล้วก็ทาลัสซีเมียสองอย่างที่เป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นโรคประจำตัวเลยซึ่งไม่หายขาดเสร็จแล้วเอ่อ เอ่อเราไปฉุกเฉินงวดที่แล้ว เอ่อเขาตรวจเลือดเรามันต่ำกว่ามาตรฐานก็คือแบบว่าปกติคนปกติเลือดปกติเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเออแต่ของเราลงมา เหลือหนึ่งร้อยเลือดนะนะ เขาก็เลยจะให้เราไปเจาะเลือดตรวจอีกรอบหนึ่งคือพรุ่งนี้ก็ได้วันพฤหัสก็ได้หรือวันศุกร์ก็ได้สามวันเนี้ยต้องอดอาหารไปแล้วทีนี้เขาเปิดตอนแปดโมงที่จะต้องไปเอาบัตรคิวนะเออเราก็จะไปพรุ่งนี้เลยให้มันเสร็จๆนะทุกคนเออเสร็จแล้วเนี่ยถ้ายังไงแล้วคุณหมอเขาจะแบบแบบว่าจะสั่งยาเอ่อยาแบบธาตุเหล็กให้เราใหม่เพราะว่าตัวที่เรากินอ่ะมันไม่มีมันไม่เป็นผลหมอบอกว่ามันไม่เป็นผล เรากินมาตั้งนานเราก็บอกว่าหมอนะเป็นคนบอกให้เราซื้อที่ร้านขายยาเลย <laughs> เราก็ซื้อที่ร้านขายยาเลยเนาะเออเสร็จแล้วก็บอกว่ามันคือมันไม่แรงว่างั้นเถอะเออเสร็จแล้วเนี่ยแกบอกว่ายังไงเดี๋ยวแกจะเขียนเขียนใบสั่งยาแล้วให้ไปไปรับที่ร้านขายยาเนาะก็ประมาณนี้อืมนั่นแหละสรุปก็คือก็ฟังแกรู้เรื่องแหละแต่ให้คะแนนตัวเองภาษาในการคุยกับหมอวันนี้แค่ จากสิบคะแนนเนี่ยปกติเนี่ยคุยกับหมอเนี่ยจะอยู่ให้คะแนนตัวเองตลอดเลยว่าคุยภาษากับเขารู้เรื่องไหมจะให้แปดให้เจ็ดตลอดตอนนี้วันนี้จะบอกไม่ไปให้ เอ่อ ไอให้สี่ให้ห้าเลยทุกคนคือมันไม่ไปจริงๆแต่พอเข้าใจพอเข้าใจทุกคนจะพอเข้าใจเออนั่นแหละ <laughs> ก็ไปตรวจความดันปกติหัวใจปกติเนาะหมอก็วัดความดันอะไรให้ปกติทุกคนนั่นแหละก็โรคโลหิตจางสำคัญเลย <laughs> นั่นแหละโอเค
Gud mamma. Mamma, nu fick jag svar på att jag, jag förnyade mitt recept igår ju. På, på, för medicin för mig. Nu fick jag svar på det. Att, jag, att det är godkänt.
Godkänd om?
Att jag kan hämta ut medicin. Kunde inte kommit en timme sen, kunde jag tagit samtidigt som du var där.
För igår?
Jag, jag, jag gjorde det på, jag förnyade ju på datan igår.
อ่า ทุกคนเดี๋ยวจะย่างปลาแซลมอนค่ะ ย่างปลาแซลมอนก่อน อันนี้ก็จะกินกับ จะกินกับมันต้ม จริงๆมีห้าชิ้น ก็จะใส่ตรงนี้หนึ่งชิ้นน่ะ มันจะได้ไหมอ่ะ จะแน่นไปไหมอ่ะ ตัวมันจะติดกัน โอเค อันนี้ก่อน ย่างไป ใจเย็นเย็น ผักชีลาว สลัดกุ้ง มาเพิ่มผักชีลาว กินกับปลาแซลมอนอร่อยเข้ากันจ้ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราทำน้ำสลัดจ้ะ อันนี้เป็นน้ำเปล่า สามช้อนโต๊ะเนาะ น้ำเปล่าเนาะ ก็อันนี้เป็น น้ำมันมะกอกจ้ะ สามเหมือนกัน ทำน้ำสลัด อันนี้เป็น สลัดเอ่อนะเออผงสลัดสมุนไพรจะจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงเป็นน้ำใสนะทุกคน เป็นแบบสลัดใสอ่ะเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ ใส่ลงไป ห่อหนึ่งนี่เข้มข้นมากเลยทุกคน แบบดีเด้อ นี่ คนจ้ะ ได้แบบนี้แล้วพักไว้ก่อนจ้ะ อย่านะอย่านะ อ่า ต้มมันหัวน้อยๆจ้ะทุกคน หัวเล็ก ทำสลัด เดี๋ยวนอกน้ำเย็นไว้นิดนึงจ้ะ มันฝรั่งที่เราต้ม อันนี้น้ำสลัดที่เราทำเนาะทุกคน ก็ใส่ไปโลดจ้ะ ทุกคนเราขอเติม เออ ผักชีลาวเพิ่มนะ <laughs> เราชอบกินมันหอมดี
ต้มมันฝรั่งไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไรนะทุกคน เพราะว่าน้ำสลัดนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วนะ เออ ก็จะประมาณนี้ แดนก็น่ากินแล้วจ้ะ น่าจะได้แล้วจ้ะ วันนี้ชิ้นเล็กกว่าวันนั้นนะทุกคน เพราะว่าปลามันตัวเล็ก <laughs> ปลามันตัวเล็กก็เลยได้ประมาณนี้จ้ะทุกคน เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปจัดจานกัน สลัดมันวันนี้ไม่มีสลัดไอ้นี่นะ มีสลัดมันอย่างเดียว มันต้ม อเล็กเขาไม่เอาไอ้สลัดกุ้ง
Not not not.
มีอีกครึ่งหนึ่งใครจะเอา เสร็จจ้าทุกคน อาหารมื้อค่ำแบบสุขภาพนะ คิดว่านะทุกคนนะ <laughs> นั่นแหละจ้า คนละจานเลยจ้า ไปกินข้าวแลงกันจ้า ไปปิดไฟปิดไฟกินข้าวกัน นี่อาหารจานเดียวจ้ะ อาหารจานเดียว โอเค ลองชิมดูเป็นจังได
Try potato.
Potato, potato, potato.
มันฝรั่งสลัด
Mm.
จะได้นะ
Ja, jättegod.
อร่อยมาก
มันฝรั่ง
Mm, det var riktigt jättebra.
ตัวเองไม่ได้ชิมมันฝรั่งตะกี้
ยังไม่ชิมปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
อือหือ
โอเคแมนออกเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง
อืม
อืม อืม
โอเค
สุขภาพเหลือจานหนึ่งน้อยหนึ่งสลัดมัน ไปหาเอาแบบมันฝรั่งหัวเล็กๆมาเนาะ มาผ่าครึ่งแล้วก็ต้ม ใส่น้ำ แล้วก็คลุกน้ำสลัด ก็ได้อยู่
Mm.
สลัดกุ้ง
Ja, väldigt, väldigt bra.
อืม Passar med เอ่อ lax
Ja. Och samma sak förra gången vi spisade torsk, det pass- passade också med.
Torsk
Och du käkade förut.
Inte torsk
Vad var det? Nej, nej, pollock.
阿拉斯加pollock
Ja, just det, jag ska pollock. Ja.
Oh.
Du vet, du har ingen aning, Matthew.
นู่นครับ
เห็นนมๆไปเด้อมื้อนี้พี่น้อง
Vi sitter och ska prata om fisk.
เหลือปลาแซลมอนอีกซีกหนึ่งวันนั้นซื้อมาซื้อมาแบบซีกสองซีก
อือฮึ
ยำแซลมอน
ไม่ได้ครับยำแซลมอนเนี่ย มันตมันตัวเล็กมันมันซีกเล็กนิดเดียว เราจะเอาซีกใหญ่ก็ไม่ได้มันก็จะแพงไปนิดนึง
ครับ
อาทิตย์นี้เราซื้อ มันก็เท่ากับหนึ่งตัวไงแมทมันก็เท่ากับหนึ่งตัว
อืม
หนึ่งตัวเล็กๆ อยากกิน ปลาแดกบ่
No.
วันนี้ชิ้นยังไม่ใหญ่เท่าวันนั้นนะวันนั้นน่ะมันพันห้าร้อย วันนี้มันพันสามร้อย กิโลอ่ะ วันนี้เลยได้ชิ้นเล็กแล้วเมื่อวานแม่หั่นไปคลุกข้าวแล้ว เอาส่วนหางมันไปคลุกข้าวเมื่อวาน อืม ไม่มีอะไรกินไงเมื่อวานนี้ อืม กิน ดู
Har ni mina glömde på Gotland eller?
Det är skit åt andra hållet. Jag fick ju till det igår.
Ja.
Jag har lärt mig nu. Skicka den aslångt.
Rakt också?
Ja.
Okej.
M D.
เออดีเนาะ
Tog den jag försökt.
มันฝรั่งเข้ากับน้ำสลัดดีอ่ะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงหอมผักชีลาว
หอมผักชีลาว
อืม อร่อย
Bra mix.
อืม นั่นน่ะแม่หยัง
ก่อนฝนตกทั้งวัน
อืม เอาอีกแล้ว ไป ถ้าไม่กินมันฝรั่งจะไม่อิ่มเลย ปลาไม่อิ่มปลาย่อยง่ายมาก เดี๋ยวก็หิว
เดี๋ยวก็หิว Men jag har snacks till ikväll.
Det var mamma säger.
Salsa.
ซาลซ่าของแม่
Jag ska äta en hel påse ikväll.
He said it was for you, mamma, so just take it.
En hel salsa.
เลย จะกินตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมตอนเย็นนะ
Nej, jag vill inte ha igår.
อยู่ Du spör mig ju.
Nej. Varför tar du inte sån för?
Jag gillar inte.
Nej, nej.
อร่อยนะ สลัดกุ้ง
Mm, sallad
กิน garlic.
พรุ่งนี้ก็มีปลา จะกินเมนูอะไร
Mer.
Sån här bla.
ไม่ได้ซื้อผักเยอะ
Mm.
ผักชีแม่ก็ไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามันไม่สวย
ถ้ามีผัก จะกินไหม
พูดถึงถ้ามีผัก ก็แสดงว่าต้องไปซื้อผัก <laughs>
Och då får du gå och köpa istället.
อยากกินเมี่ยง
เมี่ยงปลา
อืม ไม่ให้กินนาน
อืมอร่อยอ่ะ เข้ากันมากเลยทุกคน
Mm.
เข้ากันอร่อยเลยอ่ะ
ใช่
อืม Hur skulle jag veta? Hvordan?
Helt otroligt.
Jag är helt otrolig. ไม่เข้าใจเลย
อืม
ไม่เข้าใจเลย
ว่า
สาระ
อืม
Jag tror att det ramlar allt av tallriken. กินเหมือนเด็ก เหมือนเด็กน้อย Mm. Har grön
Nej.
มันไม่เข้ากัน
อะไรกินอิ่มก่อนหมูเด้อพี่น้อง
ชอบก็ไปเลย
กินเสร็จก็ไปเลยอ่ะ
อืม ไม่น่า
ก็เราตั้งหมูอยู่
Nej.
Må jag spisa upp det?
Ja.
Du ska äta upp allt som är på tallriken.
Ja, exakt.
Nej men.
Nej.
Bryr mig inte.
เพิ่งทำเดียว
Nej men.
Ja, då blir det inga chilichips eller
Nej, det var
Nej.
Nej men. Jag måste spara magen.
อืมมันมันฝรั่งน้อยแบบนี้มาทำแบบนี้อร่อยมากทุกคน
Mm.
ทำไมแม่คิดไม่ได้
Färskpotatis va?
อืมทำไมแม่คิดไม่ได้เมื่อก่อนมัน
Men frysa.
Det är en hel, den där modellen heter färskpotatis.
Så kan
เราก็เพิ่มแบบผักชีลาวไปนะมันหอมเนาะ
Mm.
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
Du vet vad det blir. Det vet vad det blir.
คือต้องไม่ต้องใส่เกลือใส่อะไรเลยทุกคน เพราะว่า
Det, det kan
ตามที่บอกจ้ะไอ้ผงสลัดนะมันเข้มข้นมาก ใส่แค่น้ำกับไอ้น้ำมันมะกอกแล้วก็คลุกแค่นั้นเลย อร่อยมาก
Mm.
อืม
Ja, varje år när det kommer färskpotatis första, kostar pengar mark. Och sen går priset bara det första som kommer varje år.
อันนี้สี่บาทเองก็ห้าบาทห้าครูนะ
Ja, men, men,
ปลาชิ
jo, men när de kommer, första, första som kommer, plocken, det är jättedyrt.
อืม
Är det?
Jag har koll.
โอเคทุกคนได้ฝากที่ไว้ซ้ำนี่จ้ะมื้อเย็นวันนี้ก็เป็นอาหารสุขภาพบ่
Sukhap.
อีหลี
Eh,
มันสิอิ่มบ่ล่ะ
ไม่เอา
มันอิ่มอยู่ มันอิ่มเพราะไอ้นี่จ้ะแต่ถ้าเป็นปลาไม่อิ่ม โอเคบ๊ายบายทุกคนจ้ะขอบคุณที่รับชมเด้อบ๊ายบายจ้า